สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel ครับ วันนี้พามาเล่นไฮโลกันนะครับนะครั้งที่แล้วไปเล่นสล็อตวันนี้มาเล่นไฮโลกันบ้างนะ ก่อนที่จะไปเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนเรามีเงินทุนเท่าไหร่นะครับสำหรับเงินทุนของผมนะครับ ผมมีอยู่ที่ 10,000 นะครับ 7,824 บาทนะฮะ เราจำไว้ก่อนนะครับ มีเท่าไหร่เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้สุด หลังเลิกนะฮะหลังเล่นเสร็จเนี่ย หลังเลิกเล่นนั่นเองนะ <laughs> พูดให้งงทำไม จะได้มาดูกันครับว่าผมได้หรือเสียนะ โอเค แทงเลยนะครับ รอบแรกนะฮะ ปกติแล้วเนี่ย ผมแทงผิดทุกครั้งนะ <laughs> ไม่รู้ ครั้งนี้จะผิดอีกหรือเปล่านะ เปิดแรกทีไรนะครับไฮโลไม่เคยถูกเลยอ่ะ 90% นะฮะ ทายผิดตลอด สำหรับ
So, ladies and gentlemen, 6, 3, and 2 in total, you get
เฮ้ย อะไร กี่แต้ม 11 แต้มนะ ก็ใหญ่นะ
11.
ผิดอยู่ดีนะฮะ นะ บอกแล้วครับ เปิดแรกไม่เคยถูกนะ ผิดทุกรอบนะฮะ จะ 100% แล้วนะ
It's a big and odd
<laughs>
number.
สำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปผมอยู่นะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
361 is total, my compliments. Number 4 is game betting
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผมขอแทงฝั่งเล็กอีกรอบแล้วกันนะ นะไม่เคยแทงถูกเลยนะ ครับ รอบแรกนะสำหรับไฮโลออนไลน์นะเขาจะเป็นแบ่งเป็นเล็กกับใหญ่นะฮะนะถ้าพูดง่ายๆก็คือสูงกับต่ำนั่นเองนะ ก็คือถ้า 11 แต้มขึ้นไปนะฮะเขาจะเรียกเป็นใหญ่ก็คือสูงนะฮะต่ำกว่า 11 แต้มคือเป็นเล็กนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นตองหรือออกเป็นเลขตองนะครับ ก็จะไม่ได้เข้าข่ายเล็กกับใหญ่นะไม่ว่าจะกี่แต้มนะ รอบนี้ผมทายถูกครับ
Number 298 winners total.
ให้มันทายถูกบ้างสินะ นะ
Congratulations. Betting times lawyers, good luck to you.
สำหรับไฮโลนะครับกับบาคาร่ามันต่างกันตรงที่ว่า บาคาร่าเขาจะมีหักเนาะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะตอนที่เราลงนะฮะใช่ไหมแต่ว่าไฮโลนะครับรู้สึกว่าเขาจะไม่หักเลยนะครับนะ คุณแทงเท่าไหร่คุณก็ได้เท่านั้นนะ ส่วน บาคาร่านะเขาจะมีหักเนาะกี่เปอร์เซ็นต์นะ 5% หรือว่า 3% นะผมไม่แน่ใจ 3% 5% 10% ไม่เคยคิดนะ
So 6, 5, and 2, ladies and gentlemen, in total you got
เอ้ารอบ นี้ ทายผิดนะ
13.
รอบนี้ออกใหญ่นะครับ เซ็งเลยนะ เราแทงเล็กนะครับ นะ ออกใหญ่บ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย รอบนี้นะครับ
379 winners total.
ผมขอแทงเล็กอีกละกันนะ
Congratulations. Betting times are yours. Good luck.
จัดไปนะครับแทงเล็กนะ วันนี้นะครับผมหวังว่าผมจะ ได้ค่าขนมบ้างสัก 3,000 5,000 นะ หวังสูงมาหรือเปล่านะมันต้องได้นะเราแทงไปตั้งเยอะรอบละ 1,200 เลยนะ ลุ้นครับลุ้นนะ โอ้
6 and double 4
โอ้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 โห ออกใหญ่อีกแล้วนะคือ10เท่าไหร่เนี่ย8แต้มกับ6แต้มนะฮะ12แต้มนะฮะคือเป็นใหญ่นะฮะ
It's a big even number, 319 Total. Congratulations. Thank you so much for this game.
8 แต้ม 6 แต้ม 14 สิ ไม่ใช่ 12 อ่ะ 14 แต้มนะ ใหญ่นะ จะ 12 หรือ 14 แต้มก็คือ
Welcome newcomers, that's you.
ใหญ่ อ่ะ ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะไม่ออกเล็กอ่ะ รอบนี้ขอเน้นๆนะครับ 2,500 บาทนะครับ ฝั่งเล็กนะครับ ขอให้ออกต่ำกว่า 11 แต้มนะฮะ ลุ้นครับ ลุ้นนะฮะ
That's close.
รอบนี้แทงเยอะด้วยนะ 2,500 เลยนะครับ ถือว่าเยอะนะ เอาแล้วฮะ
So 5 and double 290.
ทายถูกนะครับ 9 แต้มนะครับ 9 แต้มคือต่ำนะ คือเล็กนะ เอาแล้ว
Small and odd number 29 326 winners total. Congratulations.
ถูกนะจ๊ะ
Betty Taylor.
อ่ะ
Also, congratulations to 5 last one top winners.
เอาเล็กอีกรอบแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะออกเล็ก 2 รอบติดนะ หวังว่าผมจะเดาถูกนะครับ มาจ้า
Bets closed. So we got double 2 and 4 double.
ทาย ถูกนะครับ กี่แต้มเอ่ย 8 แต้มนะครับ ออกเล็กนะครับ ชื่นใจนะฮะทายถูกนะ
Small even number 282 winners total.
อ่ะ
Congratulations.
รู้สึกว่าผลประกอบการเริ่มดีแล้วนะครับเริ่มมีกำไร
ACNNO Shiva MRNG 33 last one top winners.
อ่ะ ครั้งนี้เราย้ายฝั่ง กันบ้างนะครับ
Enjoy betting time.
ผมจะขอแทงฝั่งใหญ่แล้วกันนะ รอบนี้นะ 1,250 บาทนะ ฝั่งใหญ่ครับ คือ 11 แต้มขึ้นไปนะ
Last two rounds we had small number 1 or 4.
ไม่ออกต่ำกว่านี้หรือว่าออกตองนะ ถ้าออกตองก็เสียเหมือนกันนะครับ
Bets closed.
สำหรับใครแทงตองเขาจะ
Thank you.
จ่ายนะฮะ สูงมากนะครับ โอ้ย อ
So we have 5 in double number 7 total.
อกเล็กนะครับ 7 โอ้โห กูทายผิด มันดีใจเหมือนแทงถูก เข้าใจผิด คิดว่าตัวเองแทงเล็ก นะจำผิดแล้วแทงใหญ่นะครับ
Small and odd number 265 winners total.
ผิดนะฮะ
Compliments 90 winners total. Shiva G H N G Bing Flavy, your last one top winners.
ออกใหญ่ เฮ้ย ออกเล็กบ่อยแล้วนะ
Enjoy betting time, sirs. Good luck.
แทงใหญ่อีก ผมขอแทงใหญ่อีกหนึ่งรอบครับ 1,250 บาทฝั่งใหญ่นะ คือถ้าคุณแทงตอนะ ครับ
Bets closed. Thank you.
ถ้าออกถูกนะ คือจ่ายถึงเท่าไหร่ละ 150 เท่าอ่ะ
Ladies and gentlemen, 5 3 1 total number.
9 แต้มนะครับ ออกเล็กนะฮะ โอ้โห ออกเล็กโคตรบ่อยเลย กูแทงใหญ่ <laughs> นะ ที่แทงไม่ออกที่ออกไม่แทงนะครับ
Smaller number 277 winners total. Congratulations. Actually already last four rounds with that small number.
มันน่าเจ็บใจ จริงๆเลย เอาใหม่ครับ มันจะไม่ออกใหญ่อีก รอบนี้เน้นเลย 2,500 บาท ลุ้นครับ ลุ้นนะ มันออกเล็กมา 4 รอบแล้วนะ มันจะใหญ่บ้างซิมันต้องใหญ่บ้างสินะ เล็ก 4 รอบติดแล้วนะ มา
Bets closed.
อย่าเล่นแบบนี้นะ อย่านะ เอาครับทายถูกครับใหญ่นะ
6 5 and 3, ladies and gentlemen, 214.
กี่แต้มฮะ 11 14 แต้มฮะ เอาแล้ว
It's a big and even number, 354 winners total.
เป็นไง ล่ะเดาถูกนะ
Congratulations. Betty Tazzlers.
รอบนี้มาขนาดนี้ แล้วก็ต้องแทงใหญ่ต่อนะครับ
Betty NG Ring Nurse, ACEPC, your last one top winners.
เพราะว่า เล็กมันออกไป 4 รอบ แล้วเพิ่งมาใหญ่นะ ใหญ่อาจจะออกติดต่อกัน
Congratulations. Enjoy victory on spin 14.
2 รอบก็ได้ ใหญ่ครับ 1,250 บาทนะฮะ ลุ้นครับ ลงไปแล้วนะ
Bets closed. Thank you.
ใหญ่เปล่าใหญ่นะครับ 11 แต้มพอดีฮะใหญ่
Double 4 1 11.
รอดไปนะ เอาแล้ว
Big even number, 342 winners total. Congratulations.
ผลประกอบ การเริ่มมาครับเริ่มมีกำไรให้เห็นนะ
Betting time, ladies and gentlemen, 00.
แทงเล็ก จะทำไมเล็กนี่แหละย้ายฝั่งบ้างนะ ลุ้นครับลุ้นนะ
Bets closed, thank you.
มา โอ้เล็กจริงด้วยครับ 8 แต้มครับ
1601, thank you.
รอดไปจ้า
Small even number, 300 winners total.
เป็นกอบเป็นกำอยู่นะช่วงนี้
Congratulations. Betting time.
เรา ย้ายมาฝั่งใหญ่บ้างดีกว่านะ เดานะสลับเลยสลับเลยครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอาฝั่งใหญ่ฮะ จะเลอ ฮะมาครับ
No more bets, back to you.
ใหญ่ไหม
So we got 3, 4, and 2, ladies and gentlemen, total 11,
โอ้ เกือบใหญ่นะครับเล็กนะ
9.
เดาผิดเดาผิดนะ เดาผิดนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
Small and odd number.
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
Congratulations, 345 winners total, 26 winners and 8 cards.
รอบนี้ นะ
OMG BB1 BH QVU, last round top 5 winners and your
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนเดา ก่อน เดาก่อนเดาก่อนเดาก่อนออกอะไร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  เอาใหญ่2,500 เลยอ้าวเน้นฮะเน้นครับ มา ครับ
That's closed, thank you.
ขอให้ออกใหญ่ครับ11 แต้มขึ้นไปครับเอ้ย
So we got 9, 2, and 3 in total, ladies and gentlemen, 7.
โอ้ แบบนี้นะ ชีวิตนะ ออกเล็กครับ โอ้โหนะทำไมแบบนี้ครับทำไมเป็นแบบนี้
271 winners total, congratulations. Thank you so much for playing this round, betting time.
นะกำไรหมดเลยนะฮะ เมื่อกี้นะครับได้กำไรที่เราแทงถูกมาแทงทุ่มไปหมดเลยนะไม่เป็นไร รอบนี้จัดไปนะฮะใหญ่อีกรอบนึงครับ 1,250 บาทมา มาจ้า
Bets closed. So we got 4, 3, and 1 in total, ladies and gentlemen, 8.
โอ้โห โอ้โหนะฮะ ผิดนะจ๊ะเล็กอีกแล้วครับ เล็กกี่รอบติดแล้วเนี่ย3 รอบแล้วป่ะฮะ
Small even number, 280 winners total. Congratulations. Betting time, ladies and gentlemen, 00.
เจ็บเลยนะฮะเจ็บเลยนะฮะ นะ มันมาขนาดนี้
Welcome newcomers, glad to see you.
แล้วฮะ มันมา กันขนาดนี้แล้ว
Already lost 4 rounds, we have 7.
จะให้ย้ายไปเล็กมันยังไงอยู่นะแทงใหญ่มาหลายรอบแล้วอ่ะ จัดไปอ่ะเน้นเลย 2,500 บาทฝั่งใหญ่ครับลุ้นฮะ นะ ใจตุ้มๆ ต่อมๆนะครับผลประกอบการไม่ดีนะช่วงนี้อ่ะ
Bets closed, thank you.
เอาแล้วทายถูกสักทีนะครับ
Ladies and gentlemen, 529
ใหญ่นะฮะ ใหญ่ครับ 14 แต้มนะครับ ใหญ่ เอาแล้ว
Big and even number 422 total.
กลับมาลูกกลับมากลับมานะ
Congratulations. Betting time is all yours.
อ่ะ รอบนี้นะครับ
Have
อะไรดี อะไรดีอะไรดี
gold back. APC your last round top winners enjoy. <coughs> Excuse me.
เอาเล็กอ่ะ 2,500 เล็ก ย้ายฝั่งแบบกระทันหันอีกแล้วนะอ่ะ
No more bets.
นะ แทงเยอะด้วย 2,500 เอาครับ
So we got 49, ladies and gentlemen,
เอา ครับทายถูกฮะ 7 แต้มฮะ
<clears throat> 7.
เอาแล้วนะ
Number 237 winners, congratulations.
โอเคครับ ผมว่าเราเล่นกันมาสักพักแล้ว
33 winners total, no more bets.
ตอนนี้เรามีกำไรพอสมควรแล้วเรา เลิกดีกว่านะ
Congratulations, time's yours.
ก่อนที่เราจะเสียนะ โอเค มาสรุปกันดีกว่า เราได้เสียเท่าไหร่นะฮะ ตอนเริ่มเล่นนะฮะ เรามีอยู่ 17,000 ถูกปะ ปัจจุบันนะครับ เรามีอยู่ 21,000 นะฮะ 574 บาทครับผม โอ้โห ได้นะเนี่ย
Bets please.
อ่ะ เราได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขดูหน่อยละกันนะ
So we got double 5 and 6 and total.
อ่ะเดี๋ยวไป เอาเครื่องคิดเลขก่อนนะฮะ รอสักครู่นะ
Big and even number 300 total.
กดให้หน่อยนะครับ
Congratulations. Thank you so much for this round. Betting time, ladies and yours. Good luck to you.
ตอนเริ่มเล่นนะฮะ เรามีอยู่เท่า ไหร่
Welcome newcomers, let's see you. Place your bet, please.
พันนะฮะ 1,800 ไอ้เท่าไหร่นะ 1,000 นะครับ 1,708 1,000 เอ้ย 17,824 บาทครับ ปัจจุบันมีอยู่เท่า ไหร่
No more bets, thank you.
21,574 บาท เราได้มาเท่าไหร่ฮะ
So, ladies and gentlemen, 6 5 9 total we got 4.
3,700 นะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เล่นไม่กี่นาทีได้มา 3,700 ถือว่า ได้ดังที่คิดนะครับ ผมกะว่าจะได้สัก
Big and even number, congratulations to 300 numbers total.
3,000 5,000 นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ
Congratulations, my time to you.
โอเค
Good luck and nice day.
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เรามาหาเล่นกันใหม่กับ Jack998 ครับ วัน นี้ไปแล้วครับ
Hello everyone.
สวัสดีครับ
My name is Elizabeth. I